บ้าน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมชื่อน้อยอินท่านกล้องครับมือนี้ผมมาหน้านี่หับครับ ว่าสิ มาห่างหนูครับเอานี่หับเฮ็ดอีหยังนั่น
ไข่ต้มนี่นี่
ผมนี่หับใส่ตุ่มโอ้ปลาอันว่าได้มานั่นบ่
<laughs> แต่เริ่มเอาไว้
ปลาเพิ่นลืมเอาไว้ครับผมว่าสิใส่ตุ่มครับนี่หับก็ว่าสิ
เริ่มใส่ตู้ ใส่
นี่หับก็ว่าสิ
ต้มกบ
ใส่ตุ่มกบแล้วก็ใส่กับห่างหนูพร้อมเนาะมือนี้เนาะ
หางหนูทองขาว
อ่ะผมก็เอาบ่วงมาอยู่ครับ
หาง หางหนู
ผมก็พ่อไว้ครับมื้อวานนี่ก็ ปะคิดว่าก็ สิพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ดอกตีเบิ่งช่องนะครับเนาะ อ่าพี่น้องครับ นี่ผมกับพ่อมองใส่มือแรกแล้วครับ นี่ก็ ห้องหนูกับบ่ใหญ่เท่าใดครับ ก็เป็นหนูน้อยครับหนู รุ่นเท่าๆครับผมก็ ใส่บ่วงเบอร์น้อยครับเบอร์สิบเอ้ยบ่แม่นเบอร์สิบเอ็ด หนูน้อยครับ นี่ครับผมนึง แล้วก็ที่ตัวบ่ใหญ่ครับเบื้องข้อง รุ่นนี้ก็ตัวใหญ่เขาเจ้าก็ ช่วงนี้ก็ตัวใหญ่เขาเจ้าก็เอาไปกินแล้วแล้วครับเนาะ ส่วนมากก็มีแต่ ตัวน้อยมากวนนาดัง ยังแต่รุ่นน้อยๆแล้วครับ ช่วงช่วง มีข้อง แต่สิตัวบ่ใหญ่ คือว่า มันเรื่องอะไรกัน คน ที่เดี๋ยวตัว มันก็สิแล่นลงมาเร็วครับ แล่นพรึดเข้ามา ร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ บ่เล่นนะครับเนาะ เอามารถกระทั่งลง สะพานลอยครับ เอ้ยบ่แม่น ขับรถกระทั่งลงทางด่วนนะครับเนาะ สุดยอดมักคัก อืม ตั้งความหวังไว้ก็หลังนี้หลายเด้อครับ ว่า อีนี่ก็ดูบ่หลายครับเป็นหากินยาก แต่ว่าช่วงนี้ป่าอ้อยมันแตก เขาเจ้ากระถางป่าอ้อยจูดป่าอ้อยแนวนะครับเนาะหนูก็บ่มีหม้องอยู่ หม้องใดมีป่าใกล้ๆน้ำมันก็สิท้อนกันลงมา ร่วมกันครับมันก็สิมาอยู่ ก็สิลงมาอยู่ใกล้ๆน้ำครับ บาดนี้จักหน่อยนี่ก็ เดือนเมษาพฤษภาขึ้นไปนี่ครับพอคนรบกวนมัน แล้วมันก็สิขึ้นไปหาอยู่น้ำดงครับ จักหน่อยนี่บ่ยำคล้องครับ หนูสิเริ่มมีประสบการณ์ อย่างสูงเลยครับบัดนี้ นี่ครับหมองหนึ่ง ตัวก็ใส่ได้บ่หลายหลังครับประมาณ สามหลังครับ ตัวเป็นไม้เด็ดครับหมองนี้ หมองเด็ดเด็ดเลยครับ ทางลงครับ แล้วผม ที่จริงแต่ผมมาตะเวนผมก็อยากไปใส่ทางผุนครับ ทางลงอยู่ผุนครับ คือสี จวดจาดอยู่ครับเบิ่งส่ง ฮะจังไรกะ ติดตามรับชมน้ำกันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มันสีใส่บ่หลายแต่ว่าผมก็ มั่นใจอยู่ครับคือว่าจังไดก็ น่าที่แล้วแรงแล้วง่ายอยู่ดอก นี่ครับอ้าวหนึ่งหนึ่ง อืมพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ นี่ ติดสามหลังเรียงกันเลยครับ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่ครับ ตะลุ่น ตะลุ่นน้อยๆครับ นี่ครับหลังหนึ่ง นี่โอ้ยตะลุ่นเดียวกันเลยครับ นี่ ว้ายตัวเว้ย <laughs> ดูหน่อย นะครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ ยามมื้อเช้าแล้วผมก็ย่าง ลงมาก็ว่าสิพาพี่พาน้องไป ยามบ่วงรอบเช้าแล้วครับ ว่ามันจะเป็นจั่งใดแต่เมื่อคืนก็ มีห้องท้องสามสี่ตัวแล้วล่ะครับ ยามสิ ยามมื้อเช้านี่มันสิเป็นจั่งใดสิหมานบ่อะไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับภาพก็อาจสิสั่นแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อเพราะผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา หลังนี้เป็นจั่งใด นี่บ่ซูนครับ บ่ซูน อุ้ยผมเลยตกใจเบิด ผมรู้ว่ามันหนู อุ้ยบ่วงเจ้าของซื่อๆเนี่ย เดี๋ยวเห็นขอนไม้เฮ็ดคูรู <laughs> โอ้ โอ้ยว่ามันถือหนูใหญ่ อุ้ยก็คือคักคือเนี่ยเนาะโอ้ยโทษครับ อุ้ยก็คือคักคือเนี่ยเนาะผมเดียว มาเพิ่นเพิ่น จังซี่แหละครับ ว่ามันแม่นแล้วโอ้ย ตื่นเบิด ฮะ ทางนี้เป็นจังไดทางนี้ก็บ่ซูนครับ ทางนี้จังได โอ้ยซูนครับแต่ว่าบ่ถือครับ บ่วงผมปีนลางงางเลยครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ บ่วงปีนลางงางเลย มัน มันมันต่ำเลยมันบ่ตีครับอืม ตัวใหญ่แน่นอนมึงนี่ มัน ว่านก็มาคำครับบ่ได้ห่างห่างบ่หลาย ห่างได้บ่หลาย ใส่น้อหลังนี่น้อ ห่างไว้ใส่น้อ หลังนี้ก็ เอ้ย โอ้ย มากองอยู่ข้างล่างเลยครับหลังนี่นี่ คือมันต่ำแล้วมันถอยหลังครับมันเลยหลุดหลังนี่ ลักษณะ มันดิ้นแล้วก็ถอยหลังครับ อือหือเดี๋ยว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  หนูยังหลายครับแต่ว่าหนูหังที่ตัวบ่ใหญ่ หลังนี้ สภาพยังดีครับ หลังนี้ก็ยังดีๆอยู่ครับ หลังนี้ก็ อ้า หลังติดเมื่อคืน หลังติดเมื่อคืน อืม นี่แต่รุ่นเดียวกันเว้ยครับ แต่รุ่นหนูทองขาว อ่ะ ขออนุญาตด้วยครับเด้อ ไปต่อกันดีครับ ไปต่อไปต่อหมองนี้ผมบ่ได้ห่างเนาะ คือของข้าวเป็นตาห่างไว้อยู่เด้ หมองนี้ก็ห่าง มั่วไว้อยู่แม่นบ่มีของก็ได้ หลังนี้เป็นตาถือข้างบ่ถือครับ ตรงนี้ก็มีธงผม ตรงนี้หลังหนึ่ง เอาใส่ระบวง เอา โอ้ โอ้ย นี่จะรุ่นเดียวกันครับแท้ โอ้ยว่ะ ฮะ อึ๊บ อ่ะ แต่รุ่นเดียวกันครับรุ่นนู้นต้องขาวครับ อ่ะขออนุญาตอีกนะครับเด้อ เอา โอ้ยมองนี่ครับ ผ่านอยู่ครับบ่ถือครับ หาลังเทียเฮาห่างแซ่ไว้กลางเว้นสิครับ ยามมื้อแลงค่ำๆมาก็ถือคือกันครับ ซุ่มหนูน้อยมากสิออกหากินกลางเว้นครับ เพราะว่าแต่หนูน้อยเขาลางเทียก็ พวกหนูใหญ่ลางเทียก็ออกมาคือกันครับ โอ้หลังนี้บ่ติดครับ อือหือ พลาดได้ยังไงเนี่ย อ่าพี่น้องหูจักว่าครับหมากอีหยังนี่ครับ นี่ กินส้มแซ่บเลยครับเขาก็เป็นหมากอ่อนๆครับ แดงๆนี่เขาเอิ่นว่าบักสมหูลิงครับ อ่ะกล่องบ่โฟกัส นี่ครับเขาเอิ่นว่าบักสมหูลิงกำลังออกครับ มันออกมันหน่วยใหญ่กว่านี้มันจะเป็นสีเขียวๆครับ ลองชิมเหมือนกันสมไป น้อยๆก็สม ไม่มันเอาไปเฮ็ดบังไฟได้ครับไม่แบบสมหูลิง พวกสร้างบังไฟเขาเจ้าก็ใส่ครับซุมื้อนี้ โอ้ยเบิ่งบ่วงผม รูดไปเลยครับโอ้ย แล้วที่ได้เขาเลย โอ้ย นี่ครับ รูดไปเลยครับ โอ้ยคือบ่ถือมัน อืม ถือมือหนาว่าใหญ่ไหม คันถือคันมองนี้ถือกว่าครับ ผมเดาได้เลยครับตกน้ำครับ กิ้งลงน้ำเลย พอผมเคยห่างมองจังที่ครับ โล่งๆบ่มีหญ้าครับ พอตีแล้วกิ้งลงน้ำเลย อืม ครับ ช่วงเช้าก็รวบยอดครับ เอ่อเมื่อคืนได้สี่โตวครับยามมื้อเช้ามาได้อีกสอง รวมก็เป็นหกครับ กระโตบ่ใหญ่ครับโอ้ยผมก็ พยายาม แต่ว่าก็หนูก็ ผมก็เบิ่งคลองเบิ่งขี้แล้วครับเบิ่ง คลองเบิ่งขี้แล้วก็บ่มีตัวใหญ่ดอกครับ ก็สิราวๆนี่ล่ะ บ่ได้ยินเสียงหนูใหญ่จันเลยครับ ก็แสดงว่าอยู่อ่าวนี่ก็คงสิมีแต่หนูน้อยแหละครับแม่นหนูใหญ่ยังก็สิบ่หลายเนาะครับเนาะ
นั่น กบเก่าดิอยู่นี่ แต่ย้อนจวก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 อ้ยู่
อู
ห้าตัวนี่จะเสียบไว้หกตัวอีปิง
อู้ยกบใหญ่ครับ ตัวนี้มีเกือบเกือบครึ่งโล
ว่าห้วย
สามขีดขีดเนาะตัวนี้เนาะ สามขีดมีแท้ละเอา
นี่
อย่างต่ำนี่
สามขีด ใส่สามหลังเถือกหลังเดียวมัน
โอ้บัก มกใส่หน่วยกล้วยนี่คักได้ดินี่
ห้วยได้เพิ่มอีกตัวหนึงแล้วใส่กล้วยจักสามหน่วยสี่หน่วย
ใส่กล้วยสามหน่วย
ทำด้วยกันบาน
<laughs> ทำด้วยกันเป็นกบเบิดเลยดิครับ
เริ่ม แต่ว่ามันสิวดิไปอยู่ใต้ก็สิ
เอาผักติ้วนี่ล่ะอีจ้ะ
คือจังนั้น เว้ารักเป็นบ้าวะ
นี่ครับรถแล้วครับนี่
กำลังเป็นบ้าว ว่า
หนูก็มีแตะรุ่นไว้ขนวงครับ รถแล้วก็เป็นตะกินนี่ครับก็อ้วนดีครับมันอยู่
มันนั่น กินบ่ทัน หาปอบไปผัด
นี่ครับตำเคียงถาครับ อืม ไปพักแล้วบัด กินน้ำได้ ไปพักแล้วเติมน้ำได้ มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ ว่าหนู หน่อยสามตัวครับ อยู่สองคนน่ากินสามอย่างครับ ตกหมูก็มีอ้อมหมกไม้ก็มี อันห่างหนูบ่ได้ก็บ่มีอดครับ
อืม
มีแต่แนวอยู่แนวกินมาอยู่ไฮ่อยู่นาก็ได้
หากล้วยมาหมกกบ
กล้วยเนาะหน่วยกล้วย
อืม
เต้าเนี่ยก็ได้กบใหญ่ตัวนึงครับโอ้ยตัวบักใหญ่
อืมต้มหัวเข่า
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับเนาะ ครับจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับเนาะครับ สวัสดีครับ